ผลประโยชน์มากมายจาก 3D Design ทุกคนทราบกันดีอยู่แล้ว Engineer หลาย ๆ ท่านมีการดีไซน์ Part Assembly Drawing แล้วจัดเก็บไว้จนวันหนึ่งกล่องนั้นระเบิด ทุกวันนี้เรามีดีไซเนอร์จำนวนมากขึ้น ไฟล์งานก็มากขึ้น โปรเจกต์งานก็เพิ่มขึ้น ในการดีไซน์เราเลี่ยงไม่ได้ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงและแก้ไข จนทำให้เราไม่รู้ตัวว่า Copy ไฟล์ซ้ำหรือเปล่า สุดท้ายเราก็สับสนเอง เคยไหมที่วันหนึ่งต้องการไฟล์เก่าแล้วหามันนานมาก พอเจอปั๊บปรากฏว่าไฟล์นั้นถูกเปลี่ยนหรือหายไปแล้ว ปัญหาเหล่านี้เราจะทำยังไงดีนะ เรามี Enterprise PDM มาช่วยคุณค่ะ Enterprise PDM คือศูนย์กลางการจัดเก็บและจัดการข้อมูลต่างๆของคุณ โดยที่คุณสามารถทำเอง ตรวจสอบและเรียกดูได้เองได้อย่างถูกต้อง รวดเร็วและเข้าถึงได้ง่ายอีกด้วย ถึงแม้ว่าคุณจะเอาไฟล์มาดีไซน์แก้ไขผิดแล้วเซฟทับ คุณก็ยังสามารถเรียกไฟล์อันก่อนหน้ามาทำใหม่ได้ EPDM เป็นศูนย์กลางข้อมูลเพียงจุดเดียวที่ทุกคนสามารถจัดเก็บข้อมูลได้ นอกจากนั้นเรายังสามารถตั้งค่าความปลอดภัยของไฟล์นั้นๆ ให้กับคนที่เราต้องการให้เข้าถึงไฟล์นั้นได้ด้วย ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนเราก็สามารถซิงค์ข้อมูลกันได้ สามารถหาไฟล์ที่ต้องการได้อย่างถูกต้องและรวดเร็ว และเป็นระบบ แม้ว่าคนในองค์กรของเราจะอยู่ที่ส่วนไหนของโลกก็สามารถดึงข้อมูลของโปรเจกต์นั้นที่ทำร่วมกันมาทำได้อย่างถูกต้อง สามารถดีไซน์หรือใช้ไฟล์ร่วมกันได้อย่างเป็นระบบต่อเนื่อง และรู้status ของโปรเจกต์นั้น จนครบ 100% EPDM ใช้งานง่าย และสามารถใช้งานได้กับ User ที่มีจำนวนหลากหลาย โดยไม่มีปัญหาบนพื้นฐานของระบบปฏิบัติการ Windows ไม่ว่าจะเป็นการ Open หรือ Save ไฟล์ ใส่ใจกับงานดีไซน์ของคุณและจัดเก็บไฟล์ให้เป็นระบบ หากต้องการข้อมูลเกี่ยวกับ EPDM เพิ่มเติม ลองเข้าไปที่ www.solidworks.com/epdm ควบคุมได้ปฏิบัติการเป็น มีกระบวนการที่ชัดเจน SolidWorks Enterprise PDM